เหมือนมีปลาเล่นคันใหญ่นะครับ มีปลาเล่นคันใหญ่ครับ เห็นไหมครับ มีปลาดึงคันใหญ่ครับ มีปลาดึงคันใหญ่ครับ ปลาดึงคันใหญ่ครับ ดึงครับ ดึงลงไปแล้วครับ วัดครับ ปลาครับ ปลากินตื้นจริงครับปลากระมงครับมาสวนเอาตรงตื้นๆเนี่ยครับปลามงเก๋มาสวนเอาตื้นๆนี่ สวัสดีครับ สวัสดีวันฤกษ์ดีมีแดดนะครับ วันนี้1 อาทิตย์เต็มครับสำหรับจังหวัดพังงาฝนตกทุกวันครับพายุเข้าครับ วันนี้ได้โอกาสพามาตกปลาบนกระชังอีกครั้งนะครับ มากับเหมือนเดิมครับพี่น้องผองเพื่อนครับ ก็น้ำเยอะนะครับ วันนี้แต่น้ำออกขุ่นๆหน่อยครับเหยื่อก็เหมือนเดิมครับปลาทูแขกกับกุ้งติดมานะครับ ลองดูครับหลังจากพายุออกวันนี้ เราจะได้ปลาอะไรกันบ้างบนกระชังนะครับ เดี๋ยวหาจุดตกไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ถ้าไปตกที่อื่นคงหาปลายากครับบนกระชังยังพอมีปลาให้ได้ผลงานได้ชมกันอยู่นะครับ ไปครับไปลุ้นกันวันฤกษ์ดีมีแดดครับวันนี้ เราเดินไปเลือกหาช่องว่างที่เราจะตกกันครับ อันนี้คือปลาในกระชังนะครับ เราตกช่องว่างอย่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เราต้องตกช่องว่างนะครับ ในกระชังตกไม่ได้นะครับ โดนฆ่านะครับ <laughs> ล้อเล่นครับ ช่องนี้กับช่องนี้ เราเลือกช่องนี้ดีกว่าครับ มีสวิงด้วยเลิกดี ปับเข้าให้ เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้นะครับ ตกไปฝั่งนี้เพราะน้ำมันไหลลงอย่างนี้ครับ เราเอาสวิงเล็กเรามาด้วย สวิงเล็กสวิงใหญ่ เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับ คันสีฟ้าผมจะเกี่ยวเหยื่อใหญ่ไว้นะครับ ใช้เบ็ดเบอร์ 13 ครับ คันเล็กเรา ตกทุ่นลอยนะครับ เหมือนเดิมครับ โอเค ทำเลดี มีชัย นั่งผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ บนกระชังนะครับฟังให้ดีแล้วครับป้าบเข้าให้ <sighs> ก่อนอื่นเราตั้งทุ่นก่อนครับ เหมือนเดิมครับ ตั้งทุ่นให้ถึงพื้นแล้วก็ยกขึ้นมาสักประมาณฟุตหนึ่งนะครับ ลายต็อปเปอร์ฉันอยู่ไหน อยู่นี่ นะครับ ตั้งทุ่นกันก่อน หาตำแหน่งปลากันก่อนนะครับ ลงไป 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 อ่ะ ลองดูครับ ยังไม่ถึงพื้นนะครับ ถึงพื้น พูดอีก น้ำลึกนะครับวันนี้พอน้ำมากครับน้ำเยอะมาก ยังไม่ถึง น้ำลึกจริงๆ โอเคถึงแล้วนะครับเห็นไหมครับเราก็ขยับลงครับ นี่ครับขยับลงไป ประมาณนี้ได้ครับประมาณนี้นะครับ กะว่าประมาณนี้ เหมือนกับอยู่บนพื้นเดี๋ยวเราขยับอีกนิดครับ นี่ครับ โอเคครับผ่าน ลองด้วยเหยื่อปลาก่อนนะครับตั้งเบรกให้ดีนะครับ ผ่านผ่านผ่าน ลองคันใหญ่กันก่อนครับ ตามระเบียบ ขวา ไว้นี่ เกี่ยวหัวปลาครับ วันนี้ปลาทูแขกตัวงามๆนะครับเห็นไหมครับ เอาแล้วอะไรก็บอล อ๋อนึกว่าปลา ให้มันออกนาน เราแล่เหยื่อไว้เลยดีกว่าครับไม่เสียเวลา คันใหญ่ครับ เป็นเบอร์13นะครับ เกี่ยวหัวปลาทูแขก นี่ครับปลาแทกคู่ หย่อนให้อยู่ประมาณสัก นี่ครับแถวแถวไอ้ ฟองน้ำเนี่ยครับปลามันจะอยู่ประมาณข้างใต้นี่แหละครับเห็นไหมครับน้ำลึกมากครับ ถึงแล้วครับ ตั้งเบรกไว้ โอ้โห โอเค ได้อยู่ครับ ล็อกไว้ให้ดีนะครับ วางไว้นี่ครับ อย่างน้อยก็ไม่ตกน้ำแน่ครับอย่างนี้ โอเคครับ ให้คันงัดไว้คันใหญ่ยองไปแล้วครับตามด้วยคันเล็ก โอเคครับ ลุยได้ ทำไมอ่ะ โอเคสวยครับ เหมือนจะถึงพื้นเลยนะครับแต่น่าจะไม่ถึงห่างอยู่นิดนึง เรียบร้อยครับ2คันลงไปแล้วครับ ที่เหลือก็นั่งลุ้นครับ ลุ้นกัน แอบ เชื่อมดเป็นวาเลนเลย ก็ว่าขี้กลางบอกว่า เรียมบอกว่าพอลูกเก๋ไปตกปลาแค่บ้านเหยาะเครื่องท่าได้เลย ที่ก้อนนะแต่ว่า <laughs> ไม่ใช่ป่านี้ ที่ก้อน เหมือนมีปลาเล่นคันใหญ่นะครับ มีปลาเล่นคันใหญ่ครับ เห็นไหมครับมีปลาดึงคันใหญ่ครับ มีปลาดึงคันใหญ่ครับ ปลาดึงคันใหญ่ครับ ดึงครับ ดึงลงไปแล้วครับ วัดครับ ปลาครับ ขาด ขาดครับ เอาไม่คืนนะข้อง กูงัดไม่คืน ขาดแล้วครับ ปลากินตื้นจริงครับปลากระมงครับมาสวนเอาตรงตื้นๆเนี่ยครับปลามงเก๋มาสวนเอาตื้นๆนี่ มาแล้วครับปลาตัวแรกครับกระมงครับปลากินตื้นมากเลยครับ เอาแล้ว มันกินตื้นนี่เก๋ ก็ปรับถูนเลยนั้นกินตื้นเนี่ยแรงเลย เหลือเชื่อครับวันนี้ ปลาไม่กินลึกนะครับ กินตื้นสุดๆเลย กินอยู่ประมาณเมตรเดียวนะครับ เอาครับตื้นก็ตื้นครับ เราตามใจปลาครับ อีกแล้วครับเห็นไหมครับกินตื้นมากครับเหลือเหยื่อติดเบ็ดอยู่นิดเดียวนะครับ นะครับนะครับไปนะครับ <laughs> อะไรวะ ขนาดนั้นเลยเหรอ ให้หน่อยนึงเอา ปลากินตื้นนี่กินผิวน้ำนี่มันส่วนผิวน้ำนี่ ก็ กำลังปรับถูนี่มันมาส่วนก็เลยอยู่ให้มันส่วนเดียวเลย ปลากินตื้นมาเลย อีกแล้วครับ ยอมแล้วครับวัดครับ ปลากินตื้นจริงเหรอกินระดับนี้จริงๆเลย อะไรวะ อีกแล้วครับเห็นไหมครับปลากินน้ำตื้นมากเลยครับ จมแล้วครับดึงไปแล้วครับเห็นไหมครับวัดครับไม่อยู่ครับ อะไรวะ เห็นไหมครับดึงโหดเลย เอาแล้ว กินผันนี้เลยเหรอตกจริงหลิวเถอะดิมึง ปลากินข้างบนนะ ปลาไม่ได้กินลึก ปลากินข้างบนนี่ เอานู่นครับเห็นไหมครับดึงทุ่นผมจมไปแล้วครับ วัดครับ โอ้ อะไรวะ อะไรวะ ขนาดนั้นเลย แกลองดึงกินเลย ทำไม่ทัน เอา ไว้เอา เอาไว้เอา เอา วัดนี่ครับ มาอีกแล้วครับตัวที่สองครับกินตื้นมากเลยครับเห็นไหมครับ เป็นฝูงแน่งานนี้ กลืนแล้ว มองอีกแล้วครับ แล้ว เอาเลย เอาเลย เจอกัน มันพยาค่ะ กินตื้นมากครับกินผิวเอาอีกแล้วครับเห็นไหมครับจะดึงอีกแล้วครับ อีกแล้วครับ ลองปุ๊บดึงปั๊บครับน่าจะเอาเหยื่อไปแล้วครับ ยังอยู่ไหม อยู่ไหม ไม่อยู่แล้วครับ อยู่ผมไปแล้ว นี่ครับไปอีกแล้วครับ วัดครับไม่อยู่ครับ เอา แล้ว สู้กันมันหยด เห็นไหมครับเห็นไหมครับไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้วครับ ไปแล้วครับวัดครับนี่ครับ นะครับ มาอีกแล้วครับตัวที่สามครับ <laughs> อะไรวะ กลืนเลยครับตัวนี้ อะไรวะ สามตัวแล้ว สามตัวแล้ว สามตัวแล้วครับ เอา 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 ยังไงวะเนี่ย เอา ครับเอา เอา ครับเอาอีกแล้วครับอีกแล้วครับวิ่งอีกแล้วครับ แล้วครับแล้วครับ วัดครับไม่อยู่ครับ ไปต่อครับไปต่อ ต่อ เอาแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับต้องปล่อยให้กินนะครับค่อยวัดครับนี่ครับ มาอีกแล้วครับ ตัวนี้ใหญ่เลยครับ เอาลุด <laughs> พุ่งสู้เนี่ยเดี๋ยวนี้ เว้ยเอ้ยพอตัวใหญ่พุ่งสู้ หลุดครับเอายังอยู่ครับใจเย็นไว้ครับ ปลายังอยู่นะครับ นั่นครับยังอยู่นะครับปล่อยครับกลืนไปเลยครับ กลืนไปเลยครับ กลืนไปเลยครับกลืนไปเลยครับคราวนี้ต้องให้กลืนแล้วนะครับไม่งั้นเดี๋ยวหลุดอีกครับ วัดครับไม่อยู่ว้ายอย่าลงใจ <laughs> มาบอ ยังอยู่นะครับยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่นะครับ เดี๋ยว ให้ปลาพักยกหน่อยเดี๋ยวก็วนมาใหม่ครับไม่ต้องห่วงครับ ไม่ไปไหนหรอกครับอยู่นี่แหละครับปลาวนไปวนมาอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้วครับ อีกแล้วครับวัดครับ มาอีกแล้วครับคราวนี้ตัวเล็กอย่าหลุดอีกนะ <laughs> ตัวนี้ตัวเล็ก อย่าหลุดอีกนะ ตัวใหญ่หลุดไปแล้ว โอ้โห นี่ครับ หลุดเฉยตัวใหญ่ ปลาเราตรงนั้นครับ ฝูงกระมง เที่ยวไม้ฮักดิ มีปลาครับโอ้เอาแล้วครับนะครับเจอฝูงตรงไหนปลาเราตรงนั้น นี่ครับเจอฝูงอีกแล้วครับ ฝูงอีกแล้วครับฝูงอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ นี่ครับ แล้วเราต้องเดินหาฝูงนะครับ ทำยะ นะครับแป๊บนึง มันจะยากหน่อย ครับ เราเจอฝูงตรงนู้นครับเราต้องไปตรงนู้นครับ มันจะมีฝูงอยู่นะครับปลานะครับ ฝูง โอเค ตรงนี้ครับ เมื่อกี้เจอฝูงตรงนี้ใช่ไหมครับเพราะนั้นเราต้องตกตรงนี้ครับ ครับ ย้อนครับ ปลากินตื้นมากนะครับวันนี้ กินอีกแล้วครับ กินปั๊บ เอาไปไหนแล้ว เอากระพงแดงครับ <laughs> กระพงแดงเล็กนิดเดียวไม่เอานะครับ ลูกปลากระพงแดงครับผม ไป ตามหาฝูงกระมงนะครับ ปลากินผิวน้ำนะอย่าลงลึกนะ ปลากินข้างบนนี่ ปลากินตื้นๆประมาณเม็ดเดียว อีกแล้วครับ ไหนแล้ว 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 นู่นครับนู่นครับวัดครับไม่อยู่ครับ เฮ้ยมีปลากินคันใหญ่ครับ มีปลากินคันใหญ่ครับ มีปลากินคันใหญ่ครับ วัดครับ วัดแล้วครับ วัดแล้วครับ เก๋สวิง อายา อะโต้ย มาหลงแล้ว อะโต้ย เวนเอ้ย ไอ้ยะ เกวิ่งเลยอ่ะ <laughs> มาล่องแล้วแล้ว ทุกคนรับแล้วขันเบ็ดไปไหนแล้วอ่ะอ๋อดู ปลาครับเอา ติดปลาเฉยครับ รับสายอยู่ติดปลาเฉยครับเอากระมองอีกแล้วครับอันนี้ขอใช้สวิงนะครับเดี๋ยวหลุด <laughs> กระมองมาอีกแล้วครับ <laughs> กระมองมาอีกแล้ว มาได้ไงอ่ะ ปรับทุ่นอยู่ปลากินเฉย ก็บอลเดินมาได้ กระมองครับกระมองกินตื้นจริงๆนะครับวันนี้ มันกระชังเราต้องทุลักทุเลหน่อยนะครับ โอ้โห น้อยแสดงว่าปลากินตื้นมากนะครับวันนี้ปลากินตื้นจริงอะเก๋กูปั๊บนี่ กินตื้นๆนี่ มาอีกแล้วครับกระมงครับเอา ตุนแล้ว เสียงอย่างแรงเลยโก้ ไอ้ยะ สวยหยาวันนี้ หลุดอีกแล้วครับบ้าบอ ตัวใหญ่แล้วเยอะตัวใหญ่หลุดสองตัว ไม่เข้าใจ ไปแล้วฟู ตอนนี้ 6:30แล้วนะครับกลับแล้วครับ ก็ยังตกอยู่แต่ว่าตอนนี้ memory จะเต็มแล้วครับให้ดูผลงานวันนี้ครับปลาใหญ่ไม่ได้ได้ปลาแกงนะครับปลากระมงครับหลุดไป2ครับได้มาก็1 2 3 4 5 6 7ตัว8ตัวพอได้แกงครับวันนี้ หลังจากพายุเข้าเราได้ปลากระมงแทนนะครับไปก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ